อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของราฟินยาปีกบราซิลของลีดยูไนเต็ดที่เคยเล่นเข้าขารู้ใจกับบรูโน่ แฟร์นันด์สมัยอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนยูไนเต็ดมองหาเป้าหมายใหม่ในแนวรุกช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์กลางปีนี้โดยเล็งไปที่ราฟินยาปีกที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้กับลีดยูไนเต็ด มีรายงานข่าวระบุว่าผีแดงต้องการแนวรุกริมเส้นเสริมทัพในซัมเมอร์นี้และดูแนวโน้มที่จะได้เจดอนซานโชมีน้อยลง จึงมองหาปีกที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกโดยราฟินยาทำไปแล้วสี่ประตูสี่แอสซิสต์จากสิบเจ็ดเกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรก บรูโน่กับราฟินยาเคยเป็นสองตัวอันตรายของสปอร์ติ้งเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า มีส่วนร่วมกับประตูร่วมกันสามสิบเก้าประตูกับอีกยี่สิบสามแอสซิสต์ก่อนราฟินยาจะย้ายไปแรนหลังจบซีซั่นนั้นและบรูโน่ย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ดอีกครึ่งปีต่อมา อย่างไรก็ตามปีกบราซิลก็ได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับลีดเมื่อตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้ว โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับดาวิด เดเคอามือกาวทีมชาติสเปนอาจเสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับดีนเฮนเดอร์สันในด่านรุ่นน้องในอนาคตอันใกล้หากไม่สามารถยกระดับผลงานของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่เป็น เดเคอาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งกาจที่สุดในโลกตลอดช่วงเวลาสิบปีที่ค้าแข้งอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ทว่าในช่วงหลังกลับทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานและถูกวิจารณ์ว่ามีส่วนทำให้แมนยูไนเต็ดเสียถึงสองประตูในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตัน สามสาม ซึ่งต่างจากเฮนเดอร์สันที่ลงเฝ้าเสาและรักษาคลีนชีตเอาไว้ได้ในเกม เอฟ เอ คัพนัดเฉือนชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ทุกคนรู้ว่าต้องเล่นให้ดีเพื่อจะได้อยู่ในทีมเรามีผู้เล่นอย่างน้อยสองคนในหนึ่งตำแหน่งซึ่งแต่ละคนก็รู้สึกว่าพวกเขาคือตัวเลือกแรก และในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ไม่มีอะไรแตกต่างมันเป็นเรื่องของผลงานและสิ่งที่คุณมอบให้กับทีม เราตั้งใจดึงดีนกลับมาเพื่อให้เกิดการแข่งขันและดีนก็ทำให้เป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับผมที่จะทิ้งเขาเอาไว้ข้างสนามเพราะเขาทำผลงานได้ดีมากๆทุกครั้งที่ได้ลงเล่นมันไม่เกี่ยวเลยว่าใครจะคว้าแชมป์มามากกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรให้กับทีมได้บ้างโซชากล่าว ทิโมธี โฟซูเมนซาปากหลังของเลเวอร์คูเซ่นออกมาเปิดเผยแล้วว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังในการตัดสินใจให้เขาย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อเดือนก่อน ถามว่าใครทำให้ผมคิดย้ายออกจากแมนยูไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นน่ะเหรอบอกตรงๆนี่คือการตัดสินใจของผมเพียงคนเดียวล้วนๆผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากสุดๆหลังจากกลับมายืมตัวที่ฟูแล่มเพราะเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดจนต้องพักยาวเป็นปีแต่ก็ต้องขอบคุณโซชาที่ให้โอกาสลงสนามแถมยังยื่นสัญญาใหม่ให้พิจารณาอีกด้วย เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีมากๆแต่ด้วยความที่ผมไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งอีกต่อไปแล้วผมต้องการลงเล่นต่อเนื่องทุกสัปดาห์เป็นสิ่งเดียวที่อยากจะทำมากที่สุดฉะนั้นจึงไม่ควรรออีกต่อไป นี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องทั้งทีมใหม่ทั้งช่วงเวลาและไม่มีใครมากดดันให้ทำย้ำมันเป็นการตัดสินใจจากใจผมอย่างแท้จริง บาเยิร์นมิวนิกประกาศสัญญาล่วงหน้ากับไดโย อุปเมกาโนปากหลังจากไอเบรซิกด้วยสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบหก เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสจะย้ายมาร่วมทัพบาเยิร์นในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ หลังแชมเปี้ยนจากเยอรมันทำการจ่ายค่าฉีกสัญญา สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรเมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา บาเยิร์นจะต้องเสียดาวิด อลาบาและเจโรโบเตงไปหลังสิ้นสุดซีซั่นโดยทั้งสองแข้งเลือกที่จะไม่ขยายสัญญาออกไปกับต้นสังกัดของเขา แม้จะได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลแต่ท้ายที่สุดก็เป็นสโมสรดังจากแคว้นบาวาเรียที่ปาดหน้าทุกทีมชั้นนำคว้าตัวแข้งเนื้อหอมไปร่วมทีมจนได้ ผมดีใจมากที่เราดำเนินการคว้าตัวดาโยได้แต่เราต้องโฟกัสกับงานในปัจจุบันเช่นเดียวกับไรซิกด้วย ฮันซิฟิกผู้จัดการทีมเผยในบทสัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้